โอ้สวัสดีครับท่านผู้ชม ทุกท่านครับ วันนี้ทางช่องของเราก็พาท่านผู้ชมมา ดู มหกรรมรังแตนครับท่านผู้ชมครับ ใหญ่โตมากๆนะครับ อยู่ที่อาคารเรียน ภายในมหาวิทยาลัย มหามกุฏราชวิทยาลัยครับท่านผู้ชมครับ หลังใหญ่จริงๆครับท่านผู้ชม นี่ก็คือ สงสัยคงไม่มีที่อยู่แล้วครับพอมีอาคารหลังใหญ่หลังโตมา ก็มาพึ่งพาอาศัยกันอยู่ข้างในเนี่ยครับท่านผู้ชมครับใหญ่โตมโหฬาร นะครับ นะ รู้สึกจะร้อนมั้งครับเนี่ยเข้าไป หลบอยู่ข้างในครับท่านผู้ชม นะไม่ใช่รังเดียวนะครับ หลายๆรังด้วยนะครับ จะพยายาม ฉายท่านดูนะครับ ตอนนี้ผมก็ต้องอยู่ข้างใน กระจกนะครับเพื่อความปลอดภัยครับท่านผู้ชม อ่า นี่หลังใหญ่มากครับท่านผู้ชม ต้องระวังนะครับ แตนเตินนี่ <laughs> น่ากลัว นะครับ อ่า นี่รังทั้งหมดเลยนะครับ อ่าแล้วก็ไปที่รังเล็กก็มีครับท่านผู้ชมครับ อยู่ที่ช่อง หน้าต่าง นะครับ ที่ช่องหน้าต่างก็ไม่ใช่น้อยๆนะครับท่านผู้ชมครับ ขยายมาดู อ่า อยู่รังแตนครับท่านผู้ชมครับ อ่าเอามาทางนี้หน่อย มาดูทางนี้ ครับ อืม ครับผม นี่ก็ยอยอีกแล้วครับท่านผู้ชมครับ อ่า อ่านี่ก็เป็นยังไงก็ไม่รู้ เละเปะปะ อยู่ข้างในนะครับท่านผู้ชมครับ อ่ากระจกบังเอาไว้มองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ มาดูใกล้ๆครับท่านผู้ชมดีว่าเราอยู่ข้างนอก ในตู้กระจกหน่อยหนึ่งครับก็ปลอดภัยดี นะครับ แต่เขาก็ระแวดระวัง อ่า นี่รังแตนครับท่านผู้ชมครับ ไม่ใช่ธรรมดา อ่าก็ ขอฝากเตือน สำหรับท่านที่เข้าไปใต้ พุ่มไม้ต้นไม้นะครับต้องระวัง แตนนะครับท่านผู้ชมครับนี่อันตรายอย่างแรง นะครับเดี๋ยวจะเจ็บปวดเปล่าๆนะครับทางช่องของเราก็ขอนำเสนอ ด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับท่านผู้ชมครับพบกันในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ